อยากเจออะไรเงี้ย เฮ้ย ช่วงนี้แม่งอยากเจออะไรแบบหนักๆว่ะอยากเจออะไรแบบปะทะล่างอ่ะไปหาวินต่อยแม่งเลยวะนี่วินตรงหน้าปากซอย
เจ้าอ่ะ มึงรู้เปล่าวินเขาอยู่กันกี่คน
กี่คน
มันสี่ ปะทะไหวเหรอ
เฮ้ยดูกูหนัก เฮ้ย หาอะไรที่แบบหนักๆแล้วไม่เจ็บตัวทำดีกว่า เฮ้ยพอจะพูดเรื่องนี้ของมันขึ้นครับสวัสดีครับพบอีกครั้งกับรายการถึงกับร้องครับเห็นผมเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคือตอนเนี้ยมันเป็นตอนที่แบบเกี่ยวกับการกีฬาครับเป็นตอนพิเศษนะครับก็คือผมเนี่ยสงสัยมานานแล้วว่านักมวยสากลไทยเนี่ยใครที่ต่อยหนักที่สุดปอนด์ต่อปอนด์คือถ้าเกิดมันเป็นของต่างประเทศเนี่ยมันก็เดายากไงอาจจะเป็นแบบว่าคนอาจจะคิดถึงพวกแบบไมค์ไทสันเลนน็อกลูอิสจอร์จโฟร์แมนโจเฟเซียอะไรเงี้ยหรือรุ่นใหม่ก็แบบเดียงเดไวเดอร์อะไรอย่างงี้ฮะแต่ว่าพอเป็นของไทยเนี่ยคนอาจสงสัยว่าแบบใครกันนะที่มันต่อยแรงที่สุดปอนด์ต่อปอนด์วันนี้ผมไปหามาแล้วครับก็ดูเทียบครับจากพวกสถิติทั้งหลายครับก็ไปดูกันเลยครับว่าใครเริ่มจากอันดับ 5 ก่อนเลยครับ อันดับที่ 5 คือ ยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่ครับก็ชกทั้งหมด 61 ครั้งครับชนะ 57 น็อก 46 ครั้งเป็นแชมป์ซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBA ครับฉายาครับฉายาโหดมากฉายาคือเงาปีศาจครับแล้วไม่ใช่แค่ฉายาเดียวนะครับว่าเงาปีศาจครับด้วยความโหดของพลังหมัดของแกเนี่ยฮะมันดันไปเข้าตาครับของอดีตอธิบดีกรมพละศึกษาก็เลยตั้งฉายาให้แกว่าไมค์ไทสันเมืองไทยครับโอ้โหแม่งคิดดูแล้วครับว่าได้รับฉายาว่าไมค์ไทสันเมืองไทยอะต่อยหนักขนาดไหนอะประวัติแกก็ไม่ธรรมดาครับก่อนหน้านี้ครับเคยต่อยสมัครเล่นต่อยสมัครเล่นแล้วไงต่อต่อยจนคนอ่ะต้องผ่าตัดสมองแล้วก็แบบเป็นคนทุพพลภาพไปเลยครับโอ้โหแม่งโคตรโหดอ่ะแล้วก็ตอนฮอตเนี่ยก็คือแบบน็อกคนเป็นว่าเล่นนะครับก็คือพลังหมัดเนี่ยแม่งไม่ต่างอะไรกับแบบเอาค้อนปอนมาทุบหัวเลยครับ มาที่อันดับ 4 ของเราครับอันดับ 4 คือสมานสจาตุรงค์ครับคนนี้ครับชกทั้งหมด 55 ครั้งชนะ 46 น็อก 34 ครับคนนี้ครับเป็นแชมป์ไลท์ฟลายเวทของ WBC ครับ WBC คืออะไร WBC คือสภามวยโลกครับอ่ะก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นแชมป์โลกอะฮะก็คือตำนานของแกเนี่ยครับตอนที่แกจะไปชิงแชมป์โลกเนี่ยครับ มีแต่คนเนี่ยมองก็แบบว่าแกเนี่ยเป็นรองมากๆเพราะตอนนั้นน่ะแชมป์โลกอ่ะที่เป็นชาวเม็กซิโกอ่ะชื่อว่าอุมเบโตกอนซาเลสคนนั้นน่ะเป็นตัวเทพมากของรุ่นครับก็คือระหว่างที่ต่อยกันเนี่ยฮะโอ้โห สมานเนี่ยฮะแทบจะโดนยำอยู่ฝ่ายเดียวเลยก็เป็นร้อยหมัดแล้วครับโดนไปปั๊บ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 แกก็ทำท่าแบบโอ้เจียนอยู่เจียนไปละจะตายละสักแป๊บครับมีหมัดฟ้าประทานมาครับหมัดฟ้าประทานอันเนี้ยที่ทำให้คนเนี่ยได้รับรู้ว่าแกเนี่ยหมัดของแกเนี่ยเป็นพลังของจริงแกแบบเหวี่ยงไปปั๊บไปโดนหน้ากอนซาเลสว้าบกอนซาเลสครับร่วงครับร่วงปุ๊บจากนั้นครับกลับมาครับไม่ได้กลายเป็นคนเดิมครับกลับมาปุ๊บเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยฮะทำให้แบบว่าอยู่ดีเนี่ยไปไม่เป็นเลยแชมป์จากนั้นฮะก็กลายเป็นว่าสมานนะครับน็อกคืนครับในยกที่7แล้วอย่างจากน็อกคืนปุ๊บเนี่ยฮะกอนซาเลสเป็นไงบ้างกอนซาเลสแขวนนวมไปเลยครับคือแกแบบน่าจะแบบว่าไม่ไหวแล้วครับก็แขวนนวมไปเลยแล้วทำให้สมานนะครับพลิกครับจากคนที่แพ้กลายเป็นขวัญใจคนไทยที่ดังที่สุดณยุคนั้นไปเลยครับอันดับ3ครับคนนี้ครับกำลังดังมากในไทยอันดับ3คือศรีสะเกษ ส.รุ่งวิสัยครับคนนี้ครับเป็นแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ครับชกทั้งหมด52ครั้งชนะ47น็อก41โอ้โหแม่งโคตรเยอะอะคิดดูนะฮะชนะ47น็อก41ไม่น็อกแค่6ครั้งเองนะโอ้โหแม่งโคตรสุดยอดเลยคนนี้ครับในรุ่นของแกเนี่ยฮะคือไม่ต้องให้ผมจัดอันดับเองก็ได้นะคือแค่ในรุ่นของแกเนี่ยทุกคนเนี่ยในสื่อเนี่ยก็ยอมรับแล้วว่าแกเนี่ยหมัดหนักสุดในรุ่นอันนี้ผมไม่พูดเองนะสื่อหลายๆสื่อบอกกันเลยแล้วก็ความโหดเนี่ยคือจริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นความโหดเลยนะก็คือตอนชิงแชมป์ครั้งหนึ่งนะฮะแกได้สู้กับโรมันกอนซาเลสแล้วโรมันกอนซาเลสตอนนั้นน่ะเป็นแชมป์ทั้งหมด4รุ่นแชมป์ทั้งหมด4รุ่นนะครับแล้วไม่เคยแพ้ใครโรมันกอนซาเลสเนี่ยไม่เคยแพ้หรือเคยเสมอใครด้วยซ้ำนะแต่ศรีสะเกษอ่ะสามารถชนะแกได้ไม่พอกอนซาเลสขอแก้มือพอขอแก้มือเป็นไงแกน็อกกอนซาเลสได้กอนซาเลสไม่เคยถูกใครน็อกมาก่อนนะครับในชีวิตแต่มีศรีสะเกษเนี่ยป๊าบเดียว น็อกเลยครับนี่แหละคิดดูครับว่าหนักแค่ไหนสามารถเอาชนะน็อกคนที่ไม่เคยโดนน็อกได้พลังทำลายนี่แบบโอ้โหเอาเป็นว่าไม่ต้องไปถามผมหรอกถามนักมวยด้วยกันน่ะเขาก็บอกกันว่าศรีสะเกษเนี่ยหนักที่สุดครับในรุ่นมาที่อันดับ2กันบ้างครับอันดับ2เนี่ยจริงๆแล้วผมคิดไม่ตกเลยว่าจะให้อันดับ1หรืออันดับ2ดีจริงๆ2คนนี้สามารถแบบใครก็ได้เอาตรงๆอันดับ2ครับผมให้นี่แล้วกันแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์เนี่ยเป็นใครคนนี้ครับเป็นอดีตแชมป์โลกมวยไทย รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทเนี่ยของ WBC ครับก็คือคนนี้ฮะเป็นนักมวยฮะสากลไทยเนี่ยที่เป็นแชมป์ที่รุ่นใหญ่ที่สุดเท่าที่เมืองไทยเคยมีฟังไม่ผิดครับแชมป์ซูเปอร์ไลท์เวทเป็นแชมป์ที่ใหญ่สุดที่เมืองไทยเคยมีมาครับก็คนนี้ครับความโหดเนี่ยคือแกเป็นเจ้าของสถิติโลกครับชกแค่3ครั้งได้แชมป์โลกฟังให้ผิดครับ3ครั้งได้แชมป์โลกนะไอ้โคตรโหดก็คือแกเนี่ยฮะชกมาทั้งหมด20ครั้งชนะ14น็อก11มีแค่3ครั้งเท่านั้นนะที่มีครบยกแล้วก็ก่อนหน้าที่แกจะมาต่อยมวยสากลเนี่ยฮะ เคยต่อยมวยสากลสมัครเล่นมาก่อนตอนนั้นก็ต่อยกีฬาแหลมทองครับสมัยก่อนก็คือสมัยนี้มันคือซีเกมใช่ไหมสมัยก่อนมันคือกีฬาแหลมทองครั้งที่7ครับที่ประเทศสิงคโปร์แกทำไงรู้ไหมชนะน็อกแม่งรวดทุกไฟเลยจนได้เหรียญทองครับก็คือปู่คิดดูว่าโหดขนาดไหนครับต่อย3ครั้งได้แชมป์โลกแหลมทองชนะน็อกทุกครั้งจนได้เหรียญทองอะไรมันจะแบบต่อยแค่3ครั้งได้แชมป์โลกบ้าไปแล้วง่ายขนาดนั้นน่ะพลังหมัดแบบโคตรไม่ธรรมดาเคยดูเรื่องแบบยิปมันมายิปมันนะที่ต่อยรัวๆอาจารย์ยิปนี่แบบว่าต้องต่อยกันแบบประมาณแบบ20หมัดอะกว่าที่คนแม่งจะร่วงอะผมว่าคนนี้นะต่อยหมัดเดียวอะเหมือนเอาอาจารย์ยิป20คนอะแม่งมาอยู่อย่างเนี้ยตุ้มโป๊ะผมว่าร่วงฟันหัก อันดับหนึ่งครับจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากสายทะลวงไส้เขาทรายกาแล็กซี่คือคนนี้ครับดูแค่ชื่อนะฮะก็รู้แล้วครับว่าจริงๆอ่ะแกเป็นคนจากไหนแกเป็นคนจากจังหวัดแกล็กซี่ครับไม่ใช่ครับพูดเล่นครับเป็นคนจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับก็คนนี้ครับเป็นแชมป์โลกของไทยในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทครับและยังไม่พอครับเขาทรายเนี่ยฮะมีพี่น้องครับชื่อว่าเขาคอครับเขาคอกาแล็กซี่อะไรฮะซึ่ง2คนเนี่ยครับเป็นแชมป์โลกฝาแฝดคู่แรกของโลกโอ้โหสถิติเยอะมากไม่พอครับคนนี้ครับต่อยเนี่ยชนะทั้งหมด49ครั้งน็อก43ครั้งครับโอ้โห ถ้าเกิดเทียบเปอร์เซ็นต์น็อกเนี่ยฮะก็คือ 87.75% เลยคือไอ้ที่เหลือแบบ 12-3% เนี่ยผมว่าแกอาจจะแบบว่านอนน้อยหรือแบบว่ากินข้าวมาไม่พอมั้งครับเลยแบบว่าใช้พลังไม่เต็มที่ครับผมว่าถ้าเต็มที่ก็คงน็อกได้หมดแหละคนนี้ฮะยังเป็นเจ้าของสถิติอีกอันหนึ่งคือแกเป็นเจ้าของสถิติป้องกันแชมป์มากที่สุดของเอเชียอ่ะอันนี้ปาเกียวทำไม่ได้นะครับแกป้องกันแชมป์นะในรุ่นของแกเนี่ย19 ครั้งโดยเป็นการน็อกทั้งหมด16 ครั้งโอ้โหมีแค่3ครั้งอะที่น็อกไม่ได้อันนี้คือนอนไม่พอล้วนๆเลยนะแล้วก็สถิติเนี้ยเป็นทั้งสถิติเอเชียแล้วก็เป็นสถิติโลกของรุ่นของแกด้วยครับบอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดาจริง บอกเลยครับเจอเงี้ยครับถึงกับร้อง ไม่ร้องครับ EP นี้ครับไม่ร้องเพราะอะไรเพราะแต่งไม่ทันครับแค่หาข้อมูลเนี่ย5คนเนี้ยไม่มีเวลาไปแต่งเพลงแล้วครับจบแล้วครับกับ EP นี้ครับ Top 5 นักมวยสากลไทยที่ต่อยหนักที่สุดปอนต่อปอนครับสำหรับ EP หน้าเราจะไปทำอะไรก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับ EP นี้ครับก็ลาไปก่อนครับโชคดีครับ